อยู่ ดูกันมาดูกัน ว่าคันสไลด์กับรอกการ์ตูนจะเป็นยังไงนะครับ <laughs> โอ้ตัวนี้ผอมมากเลยเนาะ ตัวนี้ กัดเต็มปากเต็มคำเลยนะครับเห็นไหม เดี๋ยวปล่อยกัดนะครับ กัดเจ้า ตัวนี้เป็นเจ็ตเป็นเทลฟอกมินิสูตรใหม่นะครับสูตรยืดนะครับวัดแล้วปากไม่ฉีกนะเหยื่อ ปากไม่ฉีกนะครับ เดี๋ยวถอดออกมาแต่งใหม่นะนี่เห็นไหม กลับไปใช้เหมือนเดิม ส่วน รอกนะเป็นรอกการ์ตูนนะเดี๋ยวแปะตะกร้ารอกไว้ให้ด้วยนะครับคันก็คันสไลด์คันสามารถหาดูได้ในที่ในตะกร้านะครับหน้าโปรไฟล์ครับที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะแล้วก็ส่วนปลานะครับ ปล่อยกลับนะครับ เดี๋ยวจะแปะ อุ้ย ไปแล้วนะ ส่วนเหยื่อเดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้นะครับเหยื่อเป็นเทลฟ็อกสูตรใหม่ตัวยืดนะครับ วัดปากไม่ฉีกนะครับ ไปลุ้นกันต่อครับ